โอ้ยเงียบ แต่ก็อร่อย เจนมึงกินดิ เดี๋ยวเราจะไปกินใต้ต้นมะขาม ไปเฮาเพื่อน ไม่เคยกินจริงเหรอ สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสาวเลยพาเคียว มื้อนี้มาพบกับช่วงกินข้าวไง กินข้าวไงสิกินอีหยัง หมู่ก็มักกินเนี่ยได้วะ ก็เลยคิดอยากกินจุ ก็เลยจะชวนเพื่อนสาวนะคะ เดี๋ยวจะไปกินอยู่ภูหลวงคือเก่า เพราะบรรยากาศมันดี เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะทำจุเนี่ยดิบ แล้วก็มีอันนั้นย่างนำอันหนึ่งอันเดียว ปิ้งอันหนึ่งอันเดียว รู้เลยว่าคืออีหยัง ถ้าแม่นว่าไทบ้านเฮานี่สิรู้เลยเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็โทรชวนเพื่อนสาวไปเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปซื้อเนี่ย เดี๋ยวโฆษณาเขียงเนี่ยให้อ้ายก่อน ไอ้ปั๊บคนโก้ เนื้อเขาสุดยอดจริงๆ ก็เลยสิไปซื้อเนี่ยที่เขียงเพิ่นสั่งไว้แล้วเรียบร้อย อุ้ย อย่างแซ่บวะ รับรองมื้อนี้ผู้ใดมักกินจุ รับรองน้ำลายไหล ยังใส่เดี๋ยวไปพ้อกันเด้อจ้า ไปกันเด้อจ้า ฮัลโหล
เออ ว่าไงเพื่อนสาว
เฮ็ดหยังอยู่
อ๋อ เตรียมของอยู่นี่ล่ะ
มื้อนี้ว่างบ่เนี่ย เฮ้ย สิไปไหนเนี่ย
โอ้ย ฉันเตรียมของให้ลูกฉัน
โอ้ เตรียมของให้ลูก อยากกินจุ ก็เลยว่าสิชวนไปกินจุอยู่ภูหลวง ไปบ่ ไปกินอยู่ตีนภูหลวงวิวสวยๆ เพื่อน เธอมักกินจุแหละ สิสั่งจุไว้ให้กินลาบเลียดนำ
ได้ ได้
โอเค ต้องจัด ทำไมว่ามาดามเปรี้ยวโทรชวนเนี่ย เธอต้องว่าง เพราะสันนี่สิมีของกินแซ่บๆ ให้เธอ ฮัลโหล
จะไหนจ๊ะ
เฮ็ดหยังอยู่
แต่งโตอยู่ กำลังออกบ้าน
ไปไหน สิชวนไปกินจุ
เอ้า ติ
เออ
กลับ กลับ ไป ไป ไป
เออ มันต้องอย่างซี่ มันต้องอย่างซี่ ภูหลวงมองเกาตีนภูเลย เออ โทรชวนเจนี่แล้ว เดี๋ยวโทรชวนอันงามแสนหลวงกันบัดนี้นะ ฮัลโหลเพื่อน
ว่าได้ยาย
โอ้ย อยู่ไหน เฮ็ดหยังอยู่
โอ้ย เนี่ยกำลังสิไปอันธุระธุรังบ่ได้
โอ้ย สิไปธุระได้ สิชวนไปกินจุ อย่าเพิ่งไป
อันกินอยู่ได้ล่ะ
โอ้ ภูหลวง ภูหลวง ตีนภูหอหั่นน่ะ
โอเค โอเค
เออ ชวนอย่างซี่นะแม่ละ อันแต่งตัวงามๆ เด้อ สวยๆ เด้อเพื่อน
เดี๋ยว
โอ้ย สัญญาณหาย จะละมันอยู่ภูเขานะ ถึงเจนนี่ เคที่ งามแสนหลวง ชวนครบแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวขับรถไปซื้อเนี่ยก่อน ที่นาดอกไม้นะคะ เขียงเนื้อพ่อส้ม เนื้อดีที่สุด เนื้อเลิศที่สุด เพี้ยกะคม แปะป้ายเพี้ยนะ ไปซื้อเนี่ยกันเลยจ้า สวัสดีจ้า โอ้ย เดี๋ยวเจ้าของเขียงนะ ไอ้ปั๊บคนโก้ คือกันติ เอาใส่แมสก่อน ใส่แมสก่อน ใส่แมสก่อน เขียงเนื้อพ่อส้ม ขี้เพี้ยสะอาดนะจ๊ะ แล้วก็ขมอ่ำลำด้วย
ฝากร้านฝากร้านเขียงเนื้อวัวส้ม
ส้ม
0883094033
เนื้อสดๆค่ะจับทุกวันเว้นวันพระค่ะถ้าวันพระไม่ต้องมานะคะ นอกนั้นทุกวันค่ะจัดเต็ม
ผู้ใดผ่านมาแถวจะไปอุดรทางผ่านอุดรเด้อจ้ะนี่เลยเขียงเนื้อพ่อส้มเด้อจ้ะตรงข้ามโรงเรียนบ้านนาดอกไม้ ดูแอบนี่เพื่อนสาวก็มาฮอดแล้วจ้ะนี่
เต็มรถอายะ
เต็มรถไอ้ยะเต็มรถไอ้ยะนี่ อุ๊ยตายแล้วฝาแฝดฉันอยู่ข้างหลังงามแสนหลวง
ความวุ่นวายกำลังจะบัง
ความวุ่นวายกำลังจะบังเกิด โอ้ my god ทั้งคนทั้งหมาคุณนะโอ้เบิ่งแค่สุดแดะคุณนะ ปะโถ
ต้องเฮ็ดแห้งๆมันเนาะ
หนึ่งสองสาม
คันเฮ็ดบ่แห้งมันอีคาดติเนาะ
เออแมนโอ้ถ้าท่านี่ออกอากาศนี่ผัวบ่มีหาได้ยากกว่าเก่า
ว่าหยัง
ผัวยาน
ว้าว
นี่ท่าสะบัดผม คักคัก
อันนี้เนื้อวัว
เนื้อวัวตรงนี้มัน
สันคอเหรอ
เสือร้องไห้ เวลาย่างแล้วมันนั่นมันไหลเขาเลยเอิ้นว่าเสียร้องไห้
กินแล้วร้องไห้บอ
กินแล้วไห้เลย
อุ้ย
กระแตงัว นี่น้องงามเสร็จแล้วเอิ้นกระแตงัวเนาะถ้าแม่นว่าไทยบ้านพี่น่ะเอิ้นว่าอันหนึ่งอันเดียวถ้าว่าเว้าตรงๆหลีกะ
แม่น
งัว อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้รวยงัว
อย่าเวอร์อย่าแบบเท่า
ว้าย อันนี้ก็บักแต้อันนี้เด้อ อันนี้ที่เปรี้ยวโซนี่นะ ทำแม่นว่าสายกินเนื้อนี่สิรู้เลยว่าแซ่บมากสำหรับคนอีสานเด้อจ้ะ ถ้าไผอยากกินเนี่ยถึงต้องสั่งข้ามวันเลยเด้ ถึงสิได้กิน นี่เลย เขาเอิ้นว่ามักกะบก เหมือนเขาเอิ้นกันเด้อจ้ะ
มันอยู่ตรงไหนของวัวคะ
มันจะอยู่ตรงเนี่ย ตรงง่ามขาตรงนี้นะคะ อีแต้นี่จะอยู่ตรงอันกกบักแต้นะ กกหู เขาถึงว่าอันตกบักแต้นะ อยู่แถวๆเนี่ยละ กกหู อันนี้เขาเอิ้นว่าปลาหมึก เพราะมันคือปลาหมึก แต่ที่จริงมันคือขั้วหัวใจ
อ๋อ
ฝั่งนี้สิเป็นหัวใจมันเด้อจ้ะ คือขั้วหัวใจ อันนี้ที่มีความรู้เพราะว่าอีหยัง เคยเฮ็ดเนื้อมาก่อนเด้อจ้ะ อาชีพเก่าเด้อ แต่ให้อีพ่ออีแม่เซาแล้วล่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นซี่โครง อันนี้นะ ติดมัน นี่แซ่บ เดี๋ยวสิมาย่างกันเด้อจ้ะ อันนี้นะ เอาไว้ย่างกัน เดี๋ยวงามแสนหลวนจะหมักนะคะ
ตอนนี้เราจะไปเก็บมะละกอกันจ้า
ไปหามะละกอมาตำกินงายกันเนาะ
เอาลูกไหนดี
ลูกนี้เนาะ หน่วยนี้เนาะ
เอาหน่วยแก่ๆ ดิ
หน่วยนี้แนวเนาะ
อ้าว จะตกสระนะจ๊ะ
เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดน้ำจิ้มขี้เพี้ยเด้อจ้ะ ขมอำลำ ขี้เพี้ยหัวพุงเลย ก็คือเป็นขี้เพี้ยอ่อน ก็คือขี้อ่อนเด้อจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราจะมากินขี้กัน <laughs> ต้มให้ได้สุกก่อนเด้อจ้ะ ฆ่าพยาธิก่อน เพราะว่าพยาธิมันเยอะ ใส่รสเนาะ ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอเค อันนี้เตรียมไว้แล้ว อันหอมน้ำ
มีข้าวคั่วแล้วก็มีพริกป่นอยู่ข้างในแล้ว
เดี๋ยวขอซิมมันก่อนเด้อจ้ะ แซ่บ
อะไรอ่ะ
อันนี้บักแต้
หันเซ
ชิมอีกแล้ว คั่วหัวใจแซ่บ โอเค
ขมอย่างเดียว
ฉันใส่อะไรไปแล้วก็ไม่รู้ฉันลืม
ครบแล้วครบแล้ว
เหลือพริก
เหลืออะไร
เพิ่มพริก
เออ คั่วล่ะ
คั่วฉันต้องคั่วฉันกินดิบ
ข้าวคั่วล่ะ
โอ้ฮะ
คั่วบ่คั่ว
คั่วทำใจบ่ได้ สุกแล้วอันหนึ่งอันเดียวสุกแล้วเด้อจ้าเดี๋ยวจะมาลองกินกันแบบเนี้ยวิข้างในมันเป็นอย่างซี่มันก็เหมือนเอ็นละ ลองชิมเบิ่ง เนี่ยมาจิ้ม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 
เอาสิ ไม่มีน้ำมันเนาะ ได้โปรดอย่าคิด
โอ้ยเงียบ อันนี้ตัวไข่สุกแล้วเบิ่งเด้อจ้าจะเป็นยังไงมาซิมเบิ่งนี่มันจะคล้ายๆพวงนมเด้อจ้าขอหั่นเฉพาะตรงนี้นะครั้งแรกบอกเลย เคยกินคน
คล้ายๆพวงนมไหม
คล้ายๆพวงนม
จริงเหรอ หน้าตามึงโอเคมาก
แต่ก็อร่อยเจียน จ้าเฮ็ดเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวเราจะไปกินใต้ต้นมะขามไปหาเพื่อน มาเด้อจ้า กินข้าวไงไงบอกฮึ
ข้าวสวย
เป็นลมแล้วหงายเงือบ
วันนี้กินข้าวสวย
กินข้าวสวย มาจ้าเฮ็ดแล้วแล้วจัดการเลยเฮา
ข้าวเหนียว ส้มตำ original ที่สุดแล้ว นะจ๊ะ
ว้าว
อันนี้ผักเอียงเขาแล้ว
ผักเอาไว้กินกับลาบมันจะหอม
เจ๊งให้สูสี่สาวกินเนี่ยสองสาวโอ้ กูเฮ็ด EP ผิดแล้วล่ะ เจนกินเนื้อ
วันนี้กิน
แลบลิ้น
ซาซิมิชูนะคะ นี่กับน้ำจิ้มขี้เพี้ย เผ็ดๆขมๆ
กูดีตางงาม กินดิบ มาลองเบิ่งดู กูทำใจไม่ได้จริงๆเดี๋ยวลองก่อน ขอบิ เดี๋ยวจ้ะ มันใส่นี่เหรอ นี่ป่ะ ว้า
มันก็จะลืมรสเนื้อไปเลยนะ
โอ้
เดี๋ยว
ทำไมเธอจึงหยีๆอย่างนั้นน่ะ
เออฉันขี้เดียดนะ
อย่า
กลืนเข้าไป
อ๋อฉันขี้เดียดนะเจนจริง โอ้ยทำไมไม่ได้ ขี้เดียดกินไม่ได้จริงๆโอ้ขนาดแซลมอนดิบกูยังไม่กินเลย
มาดาม
แต่อันนี้ค่ะกินได้
เพราะว่ามันสุก เออ
นี่ใหญ่ๆก็กินได้ ผักถูกอ่ะเดี๋ยวผักกูเลย
เหลืออะไรฉันกินบ้าง
เอาหมก
เออมึงจะกินอะไร
จะบอกว่าใครไม่กินเนื้อเนี่ยเขาบอกว่า เชยมาก เพราะมันแซ่บ
เพราะว่าเราเป็นสัตว์ใหญ่กิน เนื้อ
อ๋อเป็นสัตว์ไง เอาเนี่ยก็บอกกินเนี่ย
เนี่ยซาซิมิ อร่อย อะไรอ่ะ
ไม่เคยกินจริงเหรอ แห้งโตสั้นๆแห้งนั่งซี่แห้งคือเหียนคากคุณสุ
ชื่อข้าทำไง
นี่จ้อง
มันคือว่า
กินข้าวอยู่คงนา คงนาอะไรงามงาม วิว เฮ็ดงานมีเมื่อยมาแล้วค่ะเนาะสมัยตะกี้สมัยน้อยๆเนาะเธอบ่ได้เฮ็ดเว้ยเธอได้ไปเฮ็ดไปเฮ็ดนากับพ่อบ่
ไว้ทำสิไม่ทำแต่ไถนา
ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าตอนน้อยๆเนี่ย อีพ่อพาไปเฮ็ดตั้งแต่7 ขวบ กินข้าวเพิ่งก็จะพามานั่งสิละ
ทำอะไรทำนา หลกก้า
กูเฮ็ดนาหลกก้า ปลูก
กูน่ะแผนกยายก้า
แผนกยายก้า
เออกูก็จะขี่ในกระมังแล้วกูก็ ไปยายก้า
หักแผนกเกี่ยวเพิ่นบอกให้เกี่ยวเพราะว่า เกี่ยวข้าวบ่ร่อนเกี่ยวบ่เบิด เพิ่นก็เลยบอกให้เกี่ยวให้นั่งอยู่ซื่อ
เกี่ยวเป็น
ครับ
เขาก็จ้างกันทั้งหมู่บ้านนี่หรอใช่ไหม เวลามาทำช่วยกันนะ
เขาก็
เขาไม่ได้จ้างเขาเรียกว่าลงแขก
ลงแขกแล้วก็
แบบผัดกันไปทำนา
แทนแหงกัน
ตอบแหง
นะฮะ
เริ่มเผ็ด
เผ็ดอะไรอ่ะ
น้ำจิ้มเนี่ย
แซ่บ แซ่บ นี่ละ เวลาเพิ่นเกี่ยวเข้าใช่จ้ะ เพิ่นก็สิแบบว่า พักมากินอย่างซี่อันผู้ที่ว่า เป็นคนเอิ้นหมูมาเกี่ยวเนาะเพิ่นก็สิไปซื้อเนี่ยมาให้กินอย่างซี่ละแล้วก็นั่งทุ่งนาอย่างซี่ละเนาะ แต่เพิ่นบ่ได้ใส่ชุดอย่างซี่นะจ๊ะเนาะ <laughs> อันนี้เสียกลวง โอ้ยเมื่อกี้กูลาบกูเสบมือเลยฮะ
ถ้าให้ใส่ชุดนี้ไปทำได้ไหม
ทำได้ทำได้หมด เพิ่นเอิ้นไปหวานปลาเมื่อกี้นะ ว่าแล้วก็ได้เนาะ
หวานแฮ
หวานแห สลังแฮสลังแฮสลังแฮหวานแฮหวานแฮ เดี๋ยวจะไปลองหวานแหก่อนกินข้าวแล้วก่อน โอ้ ล้างปากก่อน
อ่อนๆแบนๆและแบนๆนี่จ้า
อันนี้บ่
สวบ
โอ้ยฉันขอสวบทางนี้กัน
สวบเลยจ้า สดสด เอาฉันบ้าง
เอาเหอะลูกนี้ ให้มันปรุงไหม
แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อุ้ย
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
บ่เป็นหยัง
ไม่เป็นไรเราก็กินต่อได้
โอ๊ย อุ้ยแซ่บอีหลีด้วยเนี่ยลูกนี้นะมัน อ๋อ สดๆจากต้นนะจ๊ะ
หยุดไม่ได้
ข้างเถียง มันโคตรอ่อนเลยนะ
ปิดท้ายด้วยลูกนี้
เรียบร้อยไปแล้วนะจ้ากับลาบจุกลางทงนานี่เลยตีนผูหลวงโอ้ยฮ้อนเลยฮะสุ ก็ยังใส่ก็ขอบคุณทุกๆ FC เลยที่ติดตามนะจ้าก็ยังใส่ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด Subscribe
นำแดเด้อจ้า
แล้ว
พบกันใหม่เด้อ
กับสาวเลยพาเคียว
สลาดังเฮสลาวานเฮสลาวานเฮลลิสาวานเฮลลิสาวานเฮลลิสาวาน
โอ้ยหอนหาย
แล้วพบกันใหม่จ้า สาวเลยพาเคียว